สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ วิดีโอนี้ก็พาทุกคนกลับมาเริ่มต้นการเดินทางจากที่ท่าอากาศยานดอนเมืองครับ วิดีโอนี้จะพาไป เที่ยวต่างประเทศกันครับ เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ไปเที่ยวได้ง่าย ๆนะครับ ไม่ต้องใช้วีซ่านะครับ แล้วก็เดินทางไม่นานนะครับ บินแค่ประมาณ สอง ชั่วโมงเนี่ยก็ไปถึงแล้วนะครับ มีเสน่ห์มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยนะครับ เราก็เช็คอินเที่ยวบินของสายการบิน AirAsia ครับ วันนี้จะพานั่งเครื่องบินของไทย AirAsia เนี่ยไปต่างประเทศครับ ก็มาเช็คอินที่เทอร์มินอลหนึ่งอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศที่สนามบินดอนเมือง เช็คอินเรียบร้อย อะไรเรียบร้อยนะครับ ได้ boarding pass มาแล้วก็ผ่านด่านตมนะครับ ผ่านด่านตรวจเอ็กซเรย์เข้ามายังส่วนของห้องผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศที่ดอนเมืองครับ บรรยากาศก็คึกคักครับ ผ่านย่านร้านค้าดิวตี้ฟรีก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยัง gate ของเรา สำหรับเที่ยวบินที่เราจะพาทุกคนเดินทางในวิดีโอนี้นะครับ เป็นเที่ยวบินสู่มาเก๊านะครับ อีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่ไทย AirAsia ให้บริการเที่ยวบินตรงจากดอนเมืองครับถึง สาม เที่ยวบินต่อวันนะครับ เราจะเดินทางไปมาเก๊ากับเที่ยวบิน เอฟ ดี เจ็ดเจ็ดห้า เป็นเที่ยวบินในช่วงเช้านะครับ แล้ว AirAsia ก็ยังมีเที่ยวบินดอนเมืองมาเก๊าอีก สอง เที่ยวบินครับในช่วงบ่ายและค่ำด้วย ก็ขึ้นมาบนเครื่องบินแล้วครับ วันนี้ก็เป็น Airbus เอ สามสองศูนย์ นะครับที่จะพาเราบินตรงจากดอนเมืองสู่มาเก๊า เครื่องบินก็เริ่มออกเดินทางครับตอนเกือบเกือบเจ็ดโมงเช้าครับ เวลาตามตารางในเที่ยวบินนี้คือออกเดินทางตอนหกโมงสี่สิบห้านาที เครื่องบินก็ take off ออกจากสนามบินดอนเมืองมาแล้วครับสำหรับกำหนดการในตารางบินครับ เอฟ ดี เจ็ดเจ็ดห้า ออกเดินทางจากดอนเมืองเวลาหกโมงสี่สิบห้านาทีในตอนเช้านะครับ แล้วก็จะไปถึงที่ มาเก๊านะครับ เวลา สิบโมงยี่สิบนาทีตามเวลาที่มาเก๊านะครับ ซึ่งจะเร็วกว่าที่กรุงเทพอยู่ หนึ่ง ชั่วโมง มาดูอาหารการกินครับ รายการอาหารต่างๆบนเที่ยวบินของไทย AirAsia ในช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่เปิดปีใหม่มาเนี่ยยังไม่ได้ให้ชมเมนูอาหารใหม่ๆเลยนะครับ เครื่องดื่มไฮไลท์ในไตรมาสนี้ครับ ชายูสุเลมอนครับ รสชาติอร่อยนะครับ เปรี้ยวหวานกำลังดีนะครับ แล้วก็จะมีพุดดิ้งนะครับ ทั้งพุดดิ้งชาไทยไข่มุกบุกและพุดดิ้งชานมไต้หวันไข่มุกบุกนะครับ รวมถึงรายการอาหารเมนูใหม่นะครับ ประจำไตรมาสนี้ครับ คือบะหมี่หม่าล่าหม้อไฟนะครับ ก็เป็นหน้าตาบะหมี่พร้อมกับลูกชิ้นนะครับ แล้วก็เครื่องต่างๆ แล้วก็พร้อมกับซอสหม่าล่านะครับ แล้วก็มีรายการขนมขบเคี้ยวแล้วก็เครื่องดื่มอื่นๆเช่นเคยนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมเนี่ยครับ มีโปรโมชั่นพิเศษครับ อาหารร้อนบนเที่ยวบินทุกรายการลดเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีเมนูใหม่ด้วยนะครับ คือข้าวหน้าปลาสามรสนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าในเที่ยวบินนี้เราจะได้รับประทานอะไรบ้างนะครับ ระหว่างนี้ก็ดูเมนูไปพลางๆ เที่ยวบินในช่วงเช้านะครับ แล้วก็เครื่องบินมุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ถ้าเกิดนั่งฝั่งขวาของเครื่องบินหรือฝั่งที่นั่งตัว F เนี่ยก็จะโดนแสงแดดหน่อยนะครับ ระหว่างนั้นเราก็รอพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินครับ ที่กำลังเข็นรถบริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มมายังแถวที่นั่งของเรานะครับ มาดูกันว่าในเช้าวันนี้นะครับ เราจะได้ซื้อเมนูอะไรมารับประทานบ้างนะครับ สำหรับเที่ยวบินขาไปนั้นเราจะลองชายูสุเลมอนนะครับ ก็เป็นเครื่องดื่มใหม่ประจำไตรมาสนี้นะครับ แล้วก็มีพุดดิ้งนะครับ มีสองอย่างนะครับ คือพุดดิ้งชาไทยไข่มุกบุกกับพุดดิ้งชานมไต้หวันไข่มุกบุก แต่ว่าเมนูที่เราซื้อมาในวันนี้เนี่ยเป็นชานมไต้หวันไข่มุกบุกนะครับ เริ่มที่ชายูสุเลมอนนะครับ จะเป็นชารอยบอสครับ แล้วก็จะมีรสชาติความเปรี้ยวสองแบบนะครับ คือเปรี้ยวของยูสุกับเลมอนนะครับ แล้วก็ในแก้วเนี่ยจริงๆแล้วจะมีไข่มุกบุกคริสตัลสีเหลืองๆนะครับ แต่ว่าสีจะกลืนกับตัวน้ำชาเลยมองไม่เห็นนะครับ เวลาเทใส่แก้วมา เป็นรสเลมอนด้วยนะครับ เป็นรสเปรี้ยวที่เคี้ยวหนึบหนับกำลังดีนะครับ อร่อยมากครับ เมนูนี้ชอบเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวพุดดิ้งนั้นมีสองแบบนะครับ แต่ว่าที่เห็นในภาพของเราตอนนี้คือชานมไต้หวันไข่มุกบุกนะครับ ก็เป็นพุดดิ้งรสเดียวกับชานมไต้หวันที่อยู่บนเครื่อง AirAsia นะครับ แต่ว่ามาในรูปของแบบพุดดิ้งนะครับ แล้วก็พร้อมกับตัวไข่มุกบุกตัวเดียวกัน เที่ยวบินขาไปก็รับประทานแค่สองอย่างนี้ก่อนครับ เดี๋ยวตอนขากลับเนี่ยจะลองรับประทานข้าวหน้าปลาสามรสนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เราใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมงยี่สิบ นาทีนะครับ ก็จะเดินทางมาถึงที่สนามบินนานาชาติมาเก๊านะครับ เครื่องบินลงจอดบนทางวิ่งของสนามบินที่มาเก๊านะครับ ตัว Runway หรือว่าทางวิ่งของสนามบินที่มาเก๊าเนี่ยจะสร้างอยู่บนทะเลเลยนะครับ ถ้าเกิดใคร ลองดูภาพใน Google Map หรือภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นว่าตัว Runway เนี่ยลอยอยู่กลางทะเลนะครับ แล้วก็จะมีแท็กซี่เวย์ที่เป็นสะพานข้ามอยู่บนน้ำนะครับ เชื่อมตัวลานจอดกับตัว Runway เนี่ยก็แท็กซี่เหนือน้ำนะครับ เวลาลงจอดแล้วจะเข้ามาที่ลานจอดหน้าอาคารผู้โดยสารนะครับ เครื่องบินก็ลงจอดเรียบร้อยนะครับ ในเวลาประมาณ สิบโมงเจ็ดนาทีนะครับ แล้วก็มาจอดที่หน้าอาคารผู้โดยสารของท่าอากาศยานนานาชาติมาเก๊านะครับ ก็ลงจากเครื่องนะครับ แล้วก็เดินเข้าสู่อาคารผู้โดยสารสำหรับผู้โดยสารชาวไทยนะครับ ถือหนังสือเดินทางพาสปอร์ตธรรมดาของไทยเนี่ยสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวเยี่ยมเยือนมาเก๊าได้นะครับ โดยพำนักอยู่ได้ สามสิบ วันเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่านะครับ ก็ใช้พาสปอร์ตเล่มเดียวนะครับ เช็คอินขึ้นเครื่องบินมาได้เลยนะครับ แล้วก็มา landing ที่มาเก๊านะครับ มาท่องเที่ยวมาทำกิจกรรมต่างๆที่มาเก๊าได้เลยนะครับ มาเก๊าก็เป็นเมืองที่ผสมผสาน ทั้งความเป็นเอเชีย ความเป็นจีนกับความเป็นตะวันตกไว้ในหลายๆส่วนครับ เพราะว่าเมืองนี้เคยอยู่ภายใต้การปกครองของโปรตุเกสมานานนับร้อยปีนะครับ ก่อนที่จะส่งคืนให้กับจีนครับ ปัจจุบันก็เป็น หนึ่งในเขตการปกครองพิเศษของสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ แต่ว่าก็ยังมีความ เป็นตัวของตัวเองอยู่สูงนะครับที่มาเก๊านะครับ รวมถึงมี สถาปัตยกรรมหรือว่าโบราณสถานต่างๆนะครับ ทั้งในสมัย ดั้งเดิมแล้วก็สมัยที่อยู่ภายใต้ การปกครองของโปรตุเกสนะครับ รวมไปถึงวัฒนธรรมศิลปะหรือสถาปัตยกรรมหลายๆอย่างที่ผสมผสานกัน ระหว่างตะวันตกและตะวันออกนะครับ เช่นเรื่องอาหารเรื่องอาคารบ้านเรือนหลาย ๆ ที่นะครับ ก็จะเห็นความผสมผสาน ตะวันตกและตะวันออกมาเจอกันอยู่ที่มาเก๊านะครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของมาเก๊าที่หลายๆคนคงจะทราบกันดีนะครับ ที่นี่คือแหล่งรวม ศูนย์ความบันเทิงนะครับ เรื่องการละเล่นการอะไรต่างๆนะครับ ที่มาเก๊าก็เป็นหนึ่งในเอเชียนะครับ ที่นี่จึงมีกิจกรรมหลากหลายนะครับ ทุกรูปแบบนะครับ ให้นักเดินทางท่องเที่ยวมาเยือนได้นะ ไม่ว่าใครจะชอบมาไหว้พระนะครับ มาชมสถาปัตยกรรมมาชิมอาหารนะครับ หรือว่าใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับ ก็เลือกมาเก๊าได้หมดนะครับ พาไปชมการเดินทางขากลับแบบสั้นๆกันบ้างครับ เราก็มาที่สนามบินนานาชาติมาเก๊าครับ สนามบินมาเก๊านั้นขนาดไม่ใหญ่โตนะครับ อาคารผู้โดยสารไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ ก็เดินทางง่ายมากนะครับ แล้วก็มาเช็คอิน แป๊บเดียวก็ได้รับ boarding pass ครับก็ผ่านตมเข้ามายังส่วนของ ฝั่งห้องผู้โดยสารขาออกนะครับ ที่นี่ก็จะมีร้านค้าดิวตี้ฟรีมีแบรนด์เนมต่างๆอยู่พอประมาณนะครับ แต่ว่าตัวสนามบินก็ไม่ได้ใหญ่โตนักนะครับ แต่ก็ยังมีสินค้าต่างๆให้เลือกนะครับ เที่ยวบินขากลับของเรานะครับ คือเที่ยวบิน เอฟ ดี เจ็ดหกห้า นะครับ เป็นหนึ่งในสามเที่ยวบินของไทย AirAsia นะครับ ที่ให้บริการระหว่างดอนเมืองกับมาเก๊าทุกวันนะครับ เที่ยวบินของเราเนี่ยก็เป็นเที่ยวบินขากลับในช่วงเย็นๆนะครับ ออกเดินทางจากมาเก๊าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ Airbus เอ สามสองศูนย์ ที่จะมารับเรากลับกรุงเทพก็เดินทางมาถึงมาเก๊าแล้วนะครับ ด้วยเที่ยวบิน เอฟ ดี เจ็ดหกสี่ นะครับ แล้วเดี๋ยวรอส่งผู้โดยสารนะครับ ก็รอรับเรากลับกรุงเทพกับเที่ยวบิน เอฟ ดี เจ็ดหกห้า ขณะที่เครื่องบินแท็กซี่บนแท็กซี่เวย์กลางน้ำนะครับ เตรียมไปวิ่งขึ้นจาก Runway เนี่ยมองออกไปนอกหน้าต่างก็เห็นตึกสูงของบรรดา complex ต่างๆ ที่ย่านโคไทสตริปนะครับ เป็นย่านแหล่งรวมศูนย์รวมความบันเทิงนะครับ กิจกรรมต่างๆของมาเก๊านะครับ เอาละครับมาลองกันนะครับ ข้าวหน้าปลาสามรสนะครับ เมนูใหม่ล่าสุดของไทย AirAsia นะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ขายอยู่แค่ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครเคยจำข้าวหน้าปลาแกะได้ครับ ก็จะเป็นชิ้นปลานิลทอดนะครับ ชิ้นใหญ่เช่นเดียวกันครับ วางมาบนข้าวสวยร้อนๆนะครับ แต่ว่าที่เปลี่ยนไปคือก็จะมีกระทงซอสสามรสมาแทนที่วางอยู่ในกล่องนะครับ ก็นำน้ำซอสสามรสนี้ครับ ราดบนชิ้นเนื้อปลาครับ แล้วก็รับประทานกับข้าวครับ อร่อยดีนะครับ ปิดท้ายด้วยภาพนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ